ฮะเมื่อกี้มีปัญหาใหม่อีกแล้วสำหรับคอนเสิร์ตทุกๆครั้งนะฮะ สำหรับด้วย location ร้านแบบนี้นะฮะมันก็ต้องนั่งใกล้ติดข้างหน้านะฮะถ้าสำหรับผู้ที่มีอายุสูงๆหน่อยจะมีปัญหาเรื่องสายตานะฮะ เมื่อกี้มีแฟนคลับที่ตรงนี้ครับของเออลูกแฟนคลับผมด้วยนี่หว่านะฮะเขาบอกว่าให้ผมถอยไปไกลๆหน่อยผมมองหน้าไม่ชัด นะฮะไปแล้วเหรอนะฮะ ซึ่งปัญหาตรงนี้ก็ต้องรับกันไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเพลงอะไรนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเชิญน้องกีมาคุยกันก่อนดีกว่าก่อนเราจะร้องเพลงร่วมกันมาเก๋ๆขึ้นมา
เราเราจะมาแถลงนโยบายต่อไปอ่ะพี่
ฮะ เมื่อกี้พี่ได้แจ้งให้เราบรรดาลูกค้าชั้นดีของเรา
ว่า
ทุกท่านได้ทราบแล้วนะฮะ
คือถ้าขาดทุกท่านไปเนี่ย
ฮะ
ลั้นลาอยู่ไม่ได้พี่
ฮะ เฮ้ยบ้า
<laughs> อยู่ได้นะ
อยู่ได้อยู่แล้ว
อยู่ได้ด้วยตัวเอง
ตราบใดที่ตราบใดที่ยังมีลูกค้าชั้นดีอย่างนี้อยู่ยังไงก็อยู่ได้
ถูกต้องไง
ยังไงเราต้องรักษามาตรฐานเราไว้อย่างนี้
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะซึ่งซึ่งดีใจฮะอาหารอร่อยไหมฮะ ไม่อร่อยก็ต้องทานครับ นะฮะมันมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรเพลงเพราะไหมฮะเพลงเพราะไหม นะฮะไม่เพราะก็ต้องฟังเช่นเดิม
เออ
นะฮะเพราะมันเป็นร้านกีร้านร้านตุ้ยนะร้านพี่โอทิสของเรานะฮะ
ตุ้ย ต้อง
ซึ่งจริงๆเอ่อเราไม่อยากจะบอกว่าทุนว่าทุนการสร้างร้านเนี้ยเราเราลงไปเท่าไหร่
ว่า มันเยอะมากจริง
เยอะเยอะมากนะฮะซึ่งแบบเราเราเก็บเงินมาแรมปีนะฮะเพื่อมาลงตรงนี้นะฮะ
ๆถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้ามาอุดหนุนกันนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ถือเป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะเปิดนโยบายใหม่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกัน
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้โทรสั่งตรงมา
ฮะว่าไงฮะ
วันนี้เขาเขาเมื่อกี้โทรสั่งมา
ครับ
นโยบายเมื่อกี้เขาโทรสั่งมาแล้วไง
อ๋ออ๋อใช่
ว่าให้เราแถลงไปแล้วเราก็เลยรีบมาแถลง
ใช่ฮะซึ่ง ครับผม
ณวันนี้เลย
โทรสั่งอาหารกันยังครับตอนนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะดึงคอนเสิร์ตให้สักสามสี่ทุ่มให้อาหารมันเย็นเล่น
แต่ ปากซอยปากซอยมีเซเว่นอีเลฟเว่น ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ฮะโอเคอ่ะไหนๆวันนี้ได้เจอน้องกีนะฮะโอ้พักพักหลังนี้
ถูกต้อง
เรียวแขนกล้ามเป็นมัดมัดโอ้ยน่าจะกัดแขนเลย
อะไรก็จะกัดจะกัดอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
แหมมันมันปึ๊บจริงๆนะฮะอ้าว ลูกสมบัติเมธานีเหรอ ไป